สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับพวกเราวันที่ ยี่สิบแปด ครับ พวกเรามาอัปเดตหน้างานกันครับผมอัปเดตหน้างาน กับงานขุดลอกแก้มลิงของพวกเราครับเนาะ กับงานขุดลอกแก้มลิง สองหมื่นห้าพันคิวครับผมกับงาน ของกรมชลประทานครับพิกัดที่บ้านโคลด ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานที่ทำแข่งกับ เขาเรียกว่าแข่งกับพายุฝนครับ เมื่อวานก็ตกลงมาเล็กน้อย วันนี้ก็ รู้สึกครึ้มๆมาแต่ เช้าแล้วครับว่าแล้วจะรอดหรือเปล่าครับวันนี้เนาะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มีอุปสรรคมาอีก เช่นเคยก็คือเรื่องของ พนักงานขับของเรา ใส่อีกนิดนึง เอ๊ะไปตักไปด้วยดิมันไกลเกินนี่ เคลียร์เคลียร์ให้เขามานี่หนึ่งเคลียร์ตรงนี้ให้เขาให้เขาเข้ามาได้นะตรงนี้เด้อ เดี๋ยวรอบหลังนะเออเคลียร์เลย วันนี้รับหน้าที่โดยครับเจ้าดมประดูครับ กับเจ้า สานี เอส วาย สอง หนึ่งสามห้าของสธนากรครับ มวยแทนครับ เสียดมหรืออาจารย์ดมเนี่ย เสร็จบอลนี้เป็นงานแน่นอนครับ ตั้งแต่มาเนี่ยขับแต่ แมคโครเลยฮะ ขับแต่รถขุดครับรถดำไม่ค่อยได้ขับเลย เพราะว่าพวกเรา มีปัญหาเรื่องคนขับบ่อยเหลือเกินเนาะ ความไม่ต่อเนื่องครับ ของงานครับทำให้พวกเราทำงานช้าครับเนาะ นี่ฮะ ก็จะสร้างทีมงานใหม่แล้วครับเอาที่เข้มแข็งคุยกันเอา ว่าจะดำเนินการยังไงทำยังไง พวกเราถึงจะเข้มแข็งกว่านี้ ถึงจะ หน้างานเราจะเดินกว่านี้ครับ เพราะว่าหน้างานเรายังเหลือค้างอีกมากมายเหลือเกินเนาะ ปีนี้นี่ คิวยาวเลยครับผม เมื่อกี้คุยกับเจ้านายครับว่า ยังเหลือบ่อเป็นแสนคิวแล้วก็สี่ห้าหมื่นคิวที่รอเราอยู่ครับเนาะ พวกเราก็ ต้องรีบเร่งในการทำงานให้ เร็วที่สุดมากที่สุดครับ กับหน้างาน ของพวกเราครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศครับ หรือว่า เรามายืนอยู่อยู่ตรงกลางบ่อแล้วครับบรรยากาศการขุดดินใกล้ๆกับเจ้าซานี่เลย วันนี้ครับถ้าฝนยังไม่ตกช่วงบ่ายนี่จะเอาขี้เลนด้านบนออกให้หมดครับเนาะ จะเคลียร์ตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับ นะ เคลียร์เลนออกให้เยอะที่สุดครับ เมื่อวานที่ขุดเร็วขุดแรงก็คือใช้เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ขุดครับวันนี้เราใช้ ซานี่แทนครับว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ไปปั้นคันครับดึง slope ทางด้านนู้นนะ ไป ดูดูเขาไหวหรือเปล่าครับ ขึ้นทางก็ทรหดเหลือเกิน เนี่ยสอธนากรครับ โดยเสียนงครับผมคันนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้ อ่าเป็นมวยแทนครับ ไม่ใช่ตัวจริงครับตัวจริงเขาขับเจ้าคัน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับตอนนี้เนาะ ทีมงานพวกเรานี่คือไม่หวั่นครับ สู้ทำสู้ ลุยกัน เนาะ แก้ขัดกันไปครับ เคลียร์ทางใหม่ครับเพราะว่าทางมันยุบลงเยอะเหลือเกินเนาะ ทางมัน เรียกว่า วิ่งแล้วยุบ ก็ต้องทำทางให้ใหม่เพื่อจะให้ ไม่ต้องยุบมากครับเนาะให้มันอย่าเอียงมากอันตรายครับผม เนี่ยรถเล็กรถใหญ่ก็แตกต่างกันเยอะเลยครับเรื่องของการขุดดินเนาะเรื่องของมวลดินที่ได้ในการตักแต่ละครั้ง เรื่องของ การตักดินขึ้นรถดำนี่ บางคนว่าใช้รถเล็กก็ดี อ่า แต่ผมว่ารถใหญ่ดีกว่าหมดเลยครับเนาะเรื่องของการทำงานรถใหญ่ก็ได้เนื้อดินเนื้องานที่เยอะกว่า หลายๆเท่าในการทำงานครับ อ่ะ เคลียร์ทางกันก่อน อ่ายืนนี่แหละยืนนี่เลยตักขึ้นเลยนี่ให้จอดนี่ มา เอางี้นะครับผม ยืนด้านล่างนี่แหละครับตักก็ไม่ได้ว่ายากอะไรมากมายเพราะว่าตรงนี้ จะได้สะดวกครับผมเรื่องของรถจอดเรื่องของ อ่า การวางดิน อ่าเพราะว่ารถใหม่ไม่ต้องกลัวครับเรื่องการยกบูมให้สูง อ่ามันมันรถใหม่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ ยืนด้านล่างก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องยืนด้านบนเนาะ คล่องกว่าเยอะครับ อ่าสามารถที่จะ ขึ้นทีละสองคันยังได้เลยครับ บีบแตรให้รถจอดเร็วเกินฮะ ก็ถือว่าทักษะการขับหรือการขุดยังไม่แม่นเท่าไหร่ สักหน่อยครับอีกสัก บอสองบอนี่โอ้โหเก่งแน่นอนเนาะ ต้องฝึกหัดกันไปครับ มันต้องมีการเรียนรู้การฝึกหัดไปครับมันถึงจะเก่งครับมีประสบการณ์ครับผมเนาะ การขุดต้องใช้ประสบการณ์อย่างยิ่งครับ การเข้าใจแล้วก็การ control รถแล้วก็บางที ความนิ่งของมือเนาะ ทักษะการวางดินทักษะการ วางตำแหน่งครับเนาะ อ๋อ ว่ากันไปครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันเอา หน้างานแต่ละหน้างานแต่วันนี้ต้องรีบเร่งครับเพราะว่าดูครับ พายุจะมาหรือเปล่า เราจะไหวไหมวันนี้ฮะ เราต้องเอาให้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะ เอาดินด้านในนี้ออกให้ได้เยอะที่สุดครับถ้างั้นหนาวแน่ฮะ ฝนมาคือจบครับรถดำทำงานไม่ได้ครับ อืมอืม ใส่เข้าไป อืม ไปครับ เสียงไม่มีลั่นเลยเงียบกิ๊บครับไปแบบนิ่มๆเลย ไปแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อ่ะ เปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ครับ มามา จอดไกลมากก็ไม่ไหวครับให้มันใกล้ๆหน่อยมามามาอีกอีกอีก อีกอีกอีก อ่านี่ฮะมันต้องวางตำแหน่งให้ได้ครับ โอ้ยนี่ก็ตักทีละน้อยแล้วก็ตักเยอะๆเลยจ้วงจ้วงเลย เยอะเลย เออไอ้ดม ตักเยอะๆเลย <laughs> เออ ทำค่อยๆเว้ย หน้าตาไม่พอใจไม่ถึงเลยว่ะ จ้วงแรงๆหน่อยจ้วงเออนี่ฮะกลัวอะไรครับสานี เอส วาย หนึ่งสามห้านี่พละกำลังเหลือๆอยู่แล้วครับ ตักให้เต็มปุ้งกีไปเลยครับ อ่ะ มันต้องอย่างนี้ฮะใส่ทีหนึ่งสองทีนี่ ให้รู้สึกครับ อ่ะ เดี๋ยวก็เป็นครับยังไม่คล่องแต่ก็ต้องออกเสียงกันบ้างนะครับมามามา ลุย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 นี่ อ่า เริ่มจะเป็นเข้ารูปเข้ารอย เข้าร่องเข้าทางแล้ว พอดีแหละครับเพราะว่าคนตักของเราไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่เนาะเป็นมือสมัครเล่นหรือมือยังอยู่ในขั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำงาน ก็ใช้รถดำสามคันเนี่ยก็ถือว่าจอดรอแล้ว อ่ะ แก้ไขครับแก้สถานการณ์ไปก่อนให้จบแต่ละหน้างานแต่ละวันไปก่อนครับเพราะว่าแต่ละวันของการทำงานมันไม่ อ่าว่าเป๊ะเสมอไปหรือว่าวันนี้คนขับจะมาครบไหมรถดำมาเยอะไหมเนาะ มีหลายๆอย่างครับบางทีก็ ติดขัดหลายๆประการ สิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ฮะเริ่มคล่องแล้ว อ่าต้องคุยให้ทำให้เก่งเหมือนที่ราคาคุยหน่อยไป สบายมากครับดินอย่างนี้เรากลัวแต่ฝนอย่างเดียวฮะ กลัวแต่ฝนอย่างเดียว กลัวแต่ห่วงในบรรยากาศนี่นะฮะ บ่ายนี้ไม่มานี่ ถือว่า เกือบจบนะครับวันนี้ก็เสียเวลานิดหน่อยเรื่องของการรอเชื้อเพลิงแล้วก็ได้ลงทำการช้าหน่อย แต่พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะดีกว่านี้ฮะเร็วกว่านี้ อ่ะ เราต้องช่วยกันครับบริหาร อยู่ทีมด้วยกันก็ต้องช่วยกันครับ ถ้า ผู้รับเหมาไม่เหลือ เราก็ไม่ได้ทำงานเนาะมันต้องอยู่ช่วย ร่วมด้วยช่วยกันครับมันถึงจะเหลือแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ อ่ะตักเลยตักเลยเจาะเลย อาจารย์ดมมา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  มาเลยมาเลย ลุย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  อ้าวเรียบร้อยครับ ตักแรกครับ นี่นิ่มซะด้วยครับ เพราะเคยขับหกล้อเป็นเจ้าของหกล้อก็ต้องกลัวเรื่องของนี่นะกลัวเรื่องของรถ โดนกระแทกอย่างแรงนี่นะฮะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป อ่ะ สองตัก อืม สบายมากครับ อ่ะ สามตัก สี่ตัก เราใช้ถึงหกตักถึงเจ็ดตักไปซ้ำว่าถ้าตักไม่เต็มเนาะ เพราะว่า บางทีเราขึ้นตักแต่ละครั้งอาจจะไม่เต็มฮะ เนี่ย ห้าตัก อ่าหกตักตัวนี้ฮะหกตักน้อยฮะ อ่า ไปไปไป ยังนะครับยังอีกน่าจะอีกสักกระต้อยนึงฮะ ไป อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างานการขุด แก้มลิงของเราครับเนาะหน้างานที่ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับสวัสดีครับ